อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆหายไปนานไม่ได้มาทักทายกันเลยเนาะ ก็เหมือนที่ผมโจทย์ไว้นะครับเกี่ยวกับประวัติของใครบางคน นะครับที่ครอบครัวตัดหางปล่อยวัด อีนี่เนรคุณเป็นคนที่เนรคุณมากๆหลายๆเรื่อง เวลาไม่ได้ดังใจก็ไปใส่ร้ายคนอื่น เอาพูดแบบไม่ไม่ไม่กลัวด้วย หยาด เหยียดแจ๋ว นะพูดกันตรงๆ ตั้งแต่รู้จักกับมึงมึงสร้างเป็นกำไรไปเยอะแยะ วันวันนี้มีคนส่งคลิปให้ผมดู พูดอย่างนี้อ่ะไม่เป็นไร ที่แรกใส่ใจนะแต่ตอนหลังมานึกถึง ความเป็นจริง เอ่อทุกคนรู้ไหมครับ ว่า อยากถือบัตรอยู่ใบหนึ่ง ที่เขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ซ่อน เวลาไปหาเรื่องฟ้องคนนู้นคนนี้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 แล้วเวลาตัวเองจะแพ้ขึ้นมา เขาก็จะใช้บัตรอันเนี้ย ขึ้นไปสู้นั่นคือบัตรผู้ป่วยจิตเวชหรือบัตรบ้า คนเหี้ยอะไรไร้สดไม่กล้าเปิดหนังหน้า เออเอางี้ดีกว่าแล้วไม่ต้องมาท้ากู stream ยง stream อยากมานั่งคุยกูเลย อ่านะ ทำไมในคดีที่ลพบุรีผมปล่อย เพราะผม รำคาญ กูไม่ใช่เบ้ใครมาสั่งกูไปบอกไปเลื่อนนงเลื่อนนัดให้มึง คนคนนี้ หลายๆคนเคยเตือนผมว่าจะหนีหรอกคุณผมก็บอกเออไม่เป็นไรหรอกช่วงนั้นน่ะแกโดนลุมรังแกช่วยได้ก็ช่วยกันไป ถ้าใครไปย้อนหลังดูคลิปหลายๆคลิป แต่แกลบออกแล้วหายากแต่ไม่เป็นไรผมกู้ไว้อยู่ เข้ามาสั่งเรื่องพระ อันนี้ก็เนรคุณวัดนะบอกให้คนเหล่านั้นคือจริงๆหลายๆเรื่องมันก็ถูกอย่างที่ หลายๆคนเขาว่ามันมาสมัยนั้นแหละแต่ตอนนี้มันก็มีคนบางกลุ่มอะไรเงี้ย ถามว่าแอปเป้ทำงานอะไรเออเอางี้นะ เดี๋ยวเดือนหน้า เออเดี๋ยวไม่ใช่เดือนเมษาสงกรานต์ยินดีต้อนรับเกาะพีพีนะครับมาเที่ยวเกาะพีพีได้แล้วจะเจอแอดเป้นะ แค่นี้นะส่วนที่บอกกูขับแท็กซี่อะไรนะมันเมื่อก่อนรถกูซื้อไว้กูก็ปล่อยเขาเช่าโอเคนะ บอกกูมีมงมีหมายแล้วอีกอย่างมีหลายคนพูดเรื่องหมายผมเนี่ย ผมถามสั้นๆเมื่อไวๆที่ผมก็ไปจันทบุรีมาผมเดินทางจากเกาะพีพีมาเนี่ย ผ่านทุกด่านตำรวจ แค่นี้สั้นๆไม่ไม่ไม่พูดเยอะเนาะ ส่วนผู้หญิงคนเนี้ย ผมไม่ด่าเหมือนคนอื่นเขาหรอกอีคางคกอีเปรตอะไรไม่เอาเอาง่ายๆเรียกชื่อละเอียด ครอบครัวตัดทิ้ง คิดง่ายๆผมมีข้อคิดง่ายๆสั้นๆตอนที่เกิดเรื่อง ตอนโดนลุม ลี้ภัย นะลี้ภัยไป อยู่วัดอยู่วา นะอยู่วัดอยู่วา นะครับไปอยู่วัดอยู่วา เคยสะกิดใจกันไหม ทำไมญาติพี่น้องไม่มาช่วยซึ่งตอนนั้นสาหัสมากเลย โดนทั้งใครไอ้ไม้ ย้อย อีสัน และหลายคนลุมกระทืบ ลุมฟัด เคยคิดไหมถ้าเกิดเราเป็นลูก หรือเราเห็นเมียเราโดนลุมทำร้ายต้องออกมาช่วยแต่ตอนนี้ไม่มีช่วย แล้วมีครั้งหนึ่งเคยหนีหนีจากอะไรตำรวจแกล้งบอกว่ามีหมายจับมาจากอรัญญประเทศ ร้องห่มร้องไห้กูพาหนี แล้วก็ไปแต่งว่ากูเย็ดมึงอย่างนู้นนี้ขอโทษนะ อย่าตอแหลเยอะ ก็จะบอกว่าผมได้มีโอกาส ไปคุยกับครอบครัวเขามา เลยทำให้ผมมานั่งคิดลังเลเอ้ยเหมือนเคสที่จันไหมไปเห็นตัวจริงแล้วก็ไม่ทำดีกว่าคือคนแก่ แต่อีนี่แก่แล้วเสือกบ้า ก็เลยอยากจะบอกว่า คิดดู สั้นๆเอาสั้นๆง่ายๆลูกที่มันเบ่งออกมาเนี่ย มันพูดคำนี้เลย ลุงแม่งโคตรมีกรรมเลยที่มีแม่อย่างมัน หนีทิ้งผัวทิ้งไปสร้างมีกรรมอะไรที่อรัญญประเทศ อย่าตอแหล ชัดเจนนะ ผมจะพูดแค่นี้ใบ้แค่นี้ว่าถ้าคนดีจริง ในขณะที่โดนลุมกระทืบอยู่ทำไมลูกกับผัวหรือญาติลงมาช่วย เพราะเขารู้สันดานมึงเขาเลยไม่เอามึง แค่นี้ เนาะ ผมก็จะไม่พูดถึงนี่แหละปล่อยมันเนาะมันถือบัตรบ้า วันไหนยามันขาดมันก็นั่นแหละ นะมันจะไม่พูดเลยปล่อยมันแต่ผมถือคติผมไม่ลงไปล่าเหมือนสมัยก่อนเอาแค่ง่ายๆเจอตรงไหนกูตบตรงนั้นน่ะแค่นั้นแหละ ไอ้ส่วนเรื่องหมายเลยเนี่ย ไปเอามาเร็วไปถือมาเอา ดีๆนะ ทำไมผมต้องออกตัวเรื่องนี้แหละกับกับอีนี่เพราะว่า เริ่มละลานแม่ ผมเป็นคนที่ถ้าใครตามผมนะผมจุดธูปไว้ว่าผมสาบานว่าผมยอมเป็นหมาเฝ้าบ้านให้แม่น้องผมนึกถึงคำพูดนี้ตลอดเวลา ก็มีการมาพูดผมขับต้นไอ้นี่รู้งานกูจังเลยกูก็บอกแล้วกูไม่ได้หนีไปไหนกูอยู่ เกาะ พีพี โอเคไหมมึงเรือนั่งเรือมาจากภูเก็ตกระบี่มาลงตอนไซ แล้วมึงก็ถามหากูเนี่ยเอารูปกูให้เขาเขาก็เห็นกันทั้งเกาะ นะชัดเจน เอาง่ายๆถ้าคนเราดีจริงเนี่ย ลูก คงไม่พูดคำนี้ หนูโคตรมีกรรมเลยมีแม่อย่างนั้น ก็เร่ร่อนไปอยู่วัด อาศัยความน่าสงสาร แล้วรู้ไหมทุกคนที่เคยสู้คดีกับอีนี่แพ้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอีนี่ต่อให้เราจะได้เปรียบขึ้นชนะผลสุดท้ายศาลก็จะตัดสินยกฟ้องเพราะอีนี่มันจะโชว์บัตรบ้าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก ไม่รู้กฎหมายฮีแนวแต่อะไรเลยบอกให้ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าประวัติอีย้อยเนี่ย ใครเอามารู้ป่ะ ก็อีนี่แหละเป็นคนเอามาแต่ไม่กล้าชนไอ้ย้อยกลัวย้อยตบ ก็โยนมาให้ผม ผมก็เปิดเลยไม่สนใจหรอก คนเราทำอะไรเปิดเลยไม่ต้องไปปิดบัง แล้วผมก็ท้าทายเรื่อง ยอมต่อแต้มให้ วันนี้เขาส่งคลิปให้ฟังก็ฟังแล้วก็เลย ทีแรกโกรธไหมโกรธนะแต่ว่าพอเรามานั่งนึกถึง สิ่งที่ลูกเขาพูดอะไรเงี้ย อืมมันบ้าปล่อยมัน ขนาดมันไลฟ์สดยังไม่กล้าชนหนังหน้ามันมันบ้า อืมสังเกตนะคดีน้องมันจะมีอะไรแปลกๆใครที่มายุ่งคดีน้องด้วยความจริงใจก็จะไม่ค่อยมีอะไรถ้าไม่จริงใจซวยทุกตัวเช่นอะไร พระเตือนชัย พระเตือนชัยพัง แล้วก็มาตำรวจปลอม แล้วก็มาอะไร ทนาย ทนายดังเลยเนาะอย่าไปเอ่ยถึงนะทนายเต่าเต่าแล้วก็มา พระอาจารย์ผู้สร้างปาจิตี ผู้สร้างพญานาคหรือไอ้งูลิง ก็เห็นไหมมีอันเป็นไป ดังนั้นสิ่งเดียวที่ผมอยู่ บางคนโจมตีผมเงี้ยผมถามทุกวันนี้ตั้งแต่โจมตีผมมาทำอะไรผมได้มั้งไม่ได้เลย ถูกไหมครับทำอะไรผมไม่ได้เลยผมก็ยังอยู่ผมปกติ เมื่อไวๆนั้นผมก็มามาจันทบุรีผมขับผมก็นั่งเครื่องมาลงแล้วก็ขับรถประจำ ใช่ไหมฮะ ถามว่าตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมรอและกลุ่มเรารออยู่คือเราอยากเห็นภาพเดียวคือ คนที่ทำน้องเดินเข้าสู่เรือนจำนะครับแล้วส่วนเรื่องของแม่ชีวิตแม่ชีวิต ของท่านของท่านเนี่ยผมไม่ไปยุ่งหรอกแต่ถ้าใครไปยุ่งแกไปด่าแกผมก็จวก แต่จริงๆอ่ะครั้งหนึ่งนะกับไอ้เตี้ยมันเคยคุยกับผมดีมันก็เคยเตือนผมเกี่ยวกับอีนี่แต่ผมก็บอกช่วยเขาไปเถอะแก แต่นี่มึงก็พูดตรงๆสักวันนั้นมึงคุยกูดีๆกูอาจจะบอกจุดอ่อนมึงก็ชนะคดีมันไปแล้วไม่ไป ได้อย่าง ผมผมดีใจอย่างผมไม่เป็นหมา โอ้ยฉันจะไม่ยอมจับมือฉันจะไม่ยอมความถ้าฉันยอมเลยฉันแบบอีหมามึงยิ่งกว่าหมาบอกแค่นี้ กูมีศักดิ์ศรีกูยอมให้มี ใบอะไร อ่ะพูดเพียงแค่นี้เนาะ ก็เนื่องในวันแห่งความรักเนาะผมก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอีกสองวันข้างหน้าก็จะเป็นวันที่ ทุกคนลุ้นรางวัลที่หนึ่งก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะผมก็บอกแค่นี้ ส่วนถ้าถามว่า พี่เป้มาพูดงี้ไม่กลัวว่าเขาว่าเราเขาแต่อ๋อผมมีคลิปเสียง เดี๋ยวว่างๆจะเปิดให้ฟัง ที่ลูกสาวเขาพูดถึง คนในครอบครัวพูดถึงถึงตัวเขาว่าอย่างไร หนูคนมีกรรมจริงมีแม่อีเหี้ยอย่างเงี้ย นะชัดเจนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ